เป็นหยังล่ะเฮ้ย
เป็นเม็ดตัวเฮ้ย ข่อยใหญ่พอตายล่ะยังแต่ข่อยกินยาน้ำอยู่ข่อยบ่กินหัวมันตัว หัว นั่นบ่เน่าบ่มีกินเลยเฮ้ย อ๋อกูหูสาเหตุแล้ว ได้ด้วยได้กระดึกทิมเบิดทงเฮ้ย
เอาเฮ้ยทาข่อยนะเฮ้ยข่อยย่าน
โอ้ยปวดหัวปวดหัว เป็นยังมันคือปวดหัวแถววะ โอ้ย
เจ้าเป็นหยังไอ้เฟรมคือส่งบ่เป็นตาสำบายแท้
โอ้ยมื้อนี้ข่อยปวดหัวแฮงเฮ้ยเฮ็ดหยังก็บ่สมเหตุสมผลแหม
บ่สมเหตุสมผลเรื่องอิหยังเฮ้ย
กะบังหันนี่ข่อยไปร้านค้า ข่อยไปซื้อซีอิ๊วขาวกลับมาเรือนข่อยละได้ซีอิ๊วดำแหม บัดตานี่ ข่อยไปห้องสมุด ไปหาสมุด บ่มีจักเล่มมีตายแต่หนังสือ
อืม
อีหลีเด้เฮ้ย เมื่อหันข่อยย่างเข้าไปในสวนข่อยไปซื้อถั่วเขียวมาปลูก ผ่านไปสองสามมื้อข่อยเสือกได้ถั่วงอกมา เฮ้ย อีหลีเด้เฮ้ยมันละบ่สมเหตุสมผลกับชีวิตข่อยเลย ข่อยเว้าล่ะข่อยไปซื้อยามากินก่อนเด้อเฮ้ย
เป็นหยังล่ะเฮ้ย
เป็นเม็ดตัวเฮ้ย ข่อยใหญ่พอตายล่ะยังแต่ข่อยกินยาน้ำอยู่ข่อยบ่กินหัวมันตัว หัว
โอ้กูได้ผัวพี่บ้าตัวนี่
หาขวบมึงเอ้ย ปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอก มันเป็นไปได้จังไดวะ บ่เข้าใจกับชีวิตอีหลีวะ
ไอ้เฟรมเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้
กำลังเบิ่งแปลงผักอยู่นี่ติ
ปะพาข่อยไปหน้าแน่ปะข่อยสิไปขัวบักหอยข่อยอยากกินอ่อมบักหอยมื้อนี้
อยากกินบักหอย อยู่ตลาดบ่จักอึดจักอยากเฮ้ยเจ้าสิไปหาให้มันเมื่อยเฮ็ดหยัง
โอ้ยมันบ่คือกันมันบ่ได้ฟีลไปไปพาข่อยไปนะไอ้เฟรมอย่าสิเว้าดูหลาย
โอ้เมียก็ได้จิแม่นมันยาก
อุ้ยบักหอยเน่า อุ้ยเน่าอีกล่ะ อุ้ยอันนี้ก็เน่าอีกล่ะ
ห่วย เมียกูหาบักหอยแนวใดวะ ได้ด้วยไหนด้วยไหนก็ดึกถิ่ม
เอ้า บัดหน่วยนี่คือบ่เน่าวะ ไอ้เฟรมไอ้เฟรมข้อยได้บักหอยแล้วเอาคู่มาใส่
ห่วย เจ้าได้แล้วบ่เฮ้ย เอาเฮ้ยเอาใส่คู่ เฮ้ยเจ้าหาบักหอยแนวใด ข้อยเห็นเจ้าได้ด้วยไหนด้วยไหนเจ้ากระดึกถิ่ม
เอ้ากระดึกที่มันตัวข้อยได้หน่วยใดก็มีแต่บักหอยหน่วยเน่าหน่วยเน่านี่ข้อยเพิ่งยื่นขึ้นวังหันน่ะข้อยดมเบิ่งมันละบ่เน่า
แม่นซั่นบ่เฮ้ย ข้อยก็บ่เห็นมันเน่าเดะล่ะ
เฮ้ย เอ้าแม่นซั่นบ่เฮ้ย ไสมาให้ข้อยดมเบิ่งก่อนน่ะ เออก็แม่นความเจ้าตัวล่ะ ข้อยก็บ่เห็นมันเน่าเดะล่ะ
ก็จั่งว่า ได้หน่วยใดหน่วยใดเจ้ากะดึกถิ่ม จั่งซี้มันสิได้กินแลงอยู่บ่เฮ้ย
ป่ะซั้นเฮ้ยเราไปหาวางห่มพู้นป่ะ เอ้า มันเน่าอีกแล้วเด้อเฮ้ยเหม็นหึ่งๆเลย
ไสเอามาเบิ่งมึงล่ะ อึ เหม็นอีตัวล่ะเอาถิ่มเนาะเฮ้ย
เน่าอีกแล้วเด้อเฮ้ย
ไส อึเอาถิ่มเอาถิ่ม เฮ้ย เฮ้ย เฮาก็หาบักหอยมาดนแล้วเดะเฮ้ย พ้อหน่วยใดหน่วยใดก็มีแต่หน่วยเน่าๆมื้อนี้เราสิได้กินบักหอยอยู่บ่ล่ะ
เออ ต้องได้กินล่ะเฮ้ย มันบ่เน่าไปทุกหน่วยปานนั้นดอกนะ เฮ้ยเหม็นอีกล่ะ
ใส่ใส่ใส่เอามาให้ข้อยดมเบิ่งแหน่น่ะ เอ้ามันก็บ่เหม็นเดะล่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันก็บ่เหม็นเดะล่ะเจ้าคือว่าบักหอยเน่า
มันสิบ่เน่าได้จั่งใดข้อยดมเบิ่งบั่งหั้นนี่
มันบ่เน่าเดะข้อยดมเบิ่งมันหั้นนี่ก็ยังว่ามันบ่เน่ามันบ่เน่า
เอ้า ถ้าเจ้ามั่นใจว่ามันบ่เน่านั่นจะดมเบิ่งหน่วยนี่อีกเบิ่งกันน่ะ
เบิ่งข่อยสิดมเบิ่งอีกเบิ่งก่อนน่ะ นั่นบ่เน่าบ่มีกลิ่นเลย
เฮ้ย
อ๋อ กูฮู้สาเหตุแล้ว
เจ้าหูสาเหตุอิหยังเหรอเฮ้ย
เจ้าลุกขึ้น เจ้าลุกขึ้น เอาดมมึงอีกรอบเบิ่งก่อนน่ะ
ฮะ เอ้า มันคือบ่เหม็นล่ะบัดนี้เฮ้ย
นั่นกูว่าแล้ว
ว่าอิหยังล่ะเฮ้ย
เอ้า เที่ยวนี้เจะลองนั่งลองดมเบิ่งก่อนน่ะ
มันคือเหม็นอีกล่ะเฮ้ย
<laughs> ลุกขึ้นอีก เอ้า ดมเบิ่งเบิ่งว่ามันยังเหม็นบ่
เอ้าบ่เหม็นล่ะเด้เฮ้ย
นั่นละฮู้ละบ่สาเหตุบัดนี้ เฮ้ย
โอ้ยข้อยก็สงสัยมาแต่โดนว่ามันเหม็นหย่อนอีหยัง
ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อบ่ได้กินดอกหอยมื้อนี่ ได้ด้วยได้กระดึกทิ่มเบิดทงเฮ้ย
เอาเฮ้ยทาข่อยนะเฮ้ยข่อยย่าน บ่เป็นหยังเฮ้ยบ่เป็นหยังบ่ต้องเสียใจมื้อนี้เฮาก็ไปซื้อมาม่ามาต้มใส่ไข่กินคือเก่า
ซื้อมาม่าเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ราคาเดิมบ่ได้เฮ้ย
เอามันขึ้นราคาซั่นบ่เฮ้ยคือสิบ่ได้ราคาเดิม
มันก็บ่ขึ้นดอกเฮ้ยตะกี้เงินห้าบาทข่อยซื้อมาม่าได้ห้าห่อไข่ได้เจ็ดหน่วยเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ละเฮ้ย
เป็นหยังล่ะมันคือบ่ได้เฮ้ย
มันมีกล้องวงจรปิด
เฮ้ยโว้ยได้มาหลายๆข่อยก็ว่าแม่นเจ้าไปซื้อบ่ได้แท้ไปลักเอาสันติ
โอ้ยอย่าบอกลังหลายเฮ้ย คนสิได้ยิน ไปไปไปเมื่อเมื่อเมื่อหอยก็บ่ได้กินมาม่าก็บ่ได้กินดอกมื้อนี้